สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ห่างหายไปนานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เอื้องงานเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีเวลา วันนี้เอื้องก็เวลาก็ไม่เยอะ แต่ว่าก็มีเวลาพอที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์กันเข้ามาถามว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสุกรแม่พันธุ์ของเราเนี่ยคลอดลูกออกมาเขาคลอดลูกออกมาแล้ว มันหมดหรือไม่นะคะ เราจะดูได้จากอะไรแล้วก็สังเกตได้จากอะไรนะคะ คลิปนี้เอื้องมีคำตอบ พอดีวันนี้มีแม่พันธุ์คลอดลูกทั้งหมด 4 ตัวนะคะเดี๋ยวเอื้องจะพาไปดูค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาคลอดลูกออกมาแล้วหมดหรือไม่นะคะ อันดับแรกเลยก็คือดูจากรกนะคะ ดูจากสีของรกนะคะ ไม่ใช่ปริมาณของรก หมูแม่พันธุ์ที่คลอดลูกเสร็จแล้วรกน้อยหรือรกมาก มันไม่ได้บ่งบอกว่าเขาคลอดออกมาแล้วสุดหรือยังนะคะ ให้ดูจากสีของรกนะคะ เดี๋ยวเอื้องเอากล้องลงใกล้ๆ ปกติมันต้องเซ็นเซอร์นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสีแบบเนี้ย YouTube เขาก็จะไม่ให้เอื้องติด ไม่ให้เอื้องติดอะไรนะ ไม่ให้เอื้องเปิดสร้างรายได้เขาจะติดเหลืองติดแดงให้เอื้อง เพราะว่าคลิปของเอื้องมันมีสีแบบนี้นะคะ แต่ก็เพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ ถึงแม้ว่าคลิปนี้จะไม่มีรายได้ก็ช่าง แต่ว่ามันเป็นประโยชน์ทำให้เพื่อนๆมีความรู้เอื้องก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเค ถ้างั้นเรามาพูดถึงเรื่องรกกันเลยค่ะ เพื่อนๆดูสีรกนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีสีแดงเข้ม สีแดงซีด แล้วก็สีชมพูอ่อนๆ แล้วก็ออกไปทางสีขาวนะคะ ทีนี้เวลาเราสังเกตดูรกที่เป็นสีแดงเนี่ย มันจะเป็นรกที่ห่อหุ้มตัวลูกสุกรอยู่ มันไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นรกสุดท้ายที่หมดแล้ว ถ้าเป็นช่วงสุดท้ายที่ลูกสุกรของเราออกมาหมดแล้วรกสุดท้ายที่ออกมาจริงๆ จะเป็นรกสีซีดๆนะคะ จะเป็นสีอันนี้ตอนนี้คือออกมาตอนแรกจะสีแบบนี้ใช่ไหมพอช่วงกลางๆรกแบบนี้จะออกมา รกแบบนี้มันก็จะมีพวกเศษสายสะดือที่เหลือตกค้างก็จะขับออกมานะคะ จะเป็นสีตรงนี้ ส่วนรกสุดท้ายเลยจะเป็นตรงนี้นะคะ จะเป็นรกสีนี้ สีนี้คือรกสุดท้ายที่ออกมาจริงๆ คือสุดแล้วนะคะ จะออกตามท้ายออกมาทีหลังเพื่อนเลย คือรกสีซีดๆแบบนี้นะคะ เวลาเราดูว่าสุกรของเราคลอดลูกเสร็จหรือไม่พยายามดูรกสีนี้นะคะ ถ้ารกสีนี้ไม่ออกให้ฉีดยาขับช่วยนะคะ หรือบางคนก็จะล้วงช่วยก็ได้นะคะ แต่ส่วนมากของเอื้องถ้าเอื้องคิดว่าไม่เหลือลูกเนี่ย เหลือแค่รกเอื้องจะฉีดยาจะไม่ล้วง แต่คิดว่ามันเหลือลูกเราถึงจะล้วงนะคะ ดูจากสีรกนะคะ ถ้าสีเข้มๆออกมาเนี่ยลูกยังไม่หมดนะคะ ลูกหมดรกจะต้องเป็นสีซีดๆนะคะ ชมพูซีดค่อนออกมาทางขาวนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเกาหลีนะคะ เกาหลีเขาจะเรียกว่าแพ็คเทนะคะ ปกติรกภาษาเกาหลีจะเรียกว่าเทใช่ไหมคะ เรียกว่าเท รกสุดท้ายเราจะเรียกว่าแพ็คเท แพ็คเทก็คือรกที่มีลักษณะออกค่อนไปทางสีขาวนะคะ หรือรกสีออกขาวๆนั่นเอง นั่นคือแพ็คเทนะคะ แพ็คเทคือรกสุดท้ายนะคะ สำหรับเพื่อนที่อยู่ในเกาหลีนะคะ ภาษาเกาหลีเรียกรกว่าเทนะคะ นี่คืออันดับแรกคือเราดูเรื่องรกทีนี้มาดูตัวอื่นก่อน นี่คือตัวนี้นะ นี่ตัวถัดมา ตัวนี้คือ รกเขาตกลงไปในน้ำขี้แล้ว เอื้องเก็บได้ไม่หมดนะคะ ตัวนี้ก็สุดลูกแล้วนะคะ สีของรกจะซีดๆแบบนี้นะคะ จะเห็นไหมข้างในมันจะเป็นสีซีดๆนะคะ จะมีสายสะดืออะไรที่เหลือตกค้างออก รกจะไม่ใช่สีแดงเข้ม นี่ก็คือสุดลูกแล้ว แล้วไอ้แพ็คเทที่พูดเมื่อกี้ที่สีขาวๆมันตกลงข้างล่างนะ เอื้องไม่ได้เก็บขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็คือสุดลูกแล้ว ตัวนี้ก็สุดแล้วเหมือนกันนะคะ แต่คือรกเขาตกลงไปข้างล่างแล้วนะคะ จะสุดลูกหรือไม่ให้ดูที่สีของรกนะคะ ไม่ใช่ปริมาณของรกนะ บางคนเอารกเต็มถังเลย ได้ถังนึงเนี่ยหมดลูกแล้วแน่นอนแบบนั้นไม่ใช่นะคะ เราต้องดูจากสีของรกนี่คืออันดับแรกนะ ทีนี้อันดับที่สองดูจากอาการของแม่พันธุ์ ถ้าลูกเขาหมดแล้วเขาจะไม่เบ่ง อาการเบ่งดูจากไหน ดูจากขา ดูจากหาง หางชี้หรือไม่ ขาตึงไหม นะคะ แล้วก็ดูจากลักษณะของเต้านม ถ้าลูกเขายังไม่หมด เต้านมจะตึง น้ำนมจะยังพุ่ง จะยังไหล จะยังซึมอยู่นะคะ แต่ถ้าลูกหมดแล้ว เขาจะไม่มีการเบ่ง ไม่มีการขับเบ่งในร่างกาย น้ำนมเนี่ยจะออกปกติ จะไม่มีการพุ่งหรือฉีดออกมานะคะ ดูแม่พันธุ์ตัวนี้นอนให้นมลูกเห็นไหมคะ นี่คือเขาออกลูกสุดหมดแล้วนะคะ เพิ่งหมดไปเมื่อกี้นี่เอง นมจะไม่ตึง จะไม่แข็ง จะไม่แน่นนะคะ น้ำนมจะเริ่มผ่อนคลาย ตัวนี้ก็เริ่มนอนปกติละ ไม่มีการเจ็บปวดเต้านม เพราะว่าคลอดลูกสุดออกมาหมดแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ได้15ได้16ตัวนี้ได้16ตัวนะคะ ได้16ตัว นี่ดูตัวนี้ ตัวนี้ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ท้องที่เท่าไหร่ ท้องที่3เองนะ ได้แค่12ตัวนะคะ ถ้าแม่พันธุ์คลอดลูกเสร็จแล้วเขาจะมีการผ่อนคลาย เต้านมจะไม่ตึง น้ำนมจะไม่พุ่งนะคะ ขาไม่ตึง หางไม่ชี้ไม่เบ่ง นี่คือออกหมดนะคะ นี่คือกรณีแม่พันธุ์ปกตินะคะเพื่อนๆ ทีนี้เอื้องจะกล่าวถึงกรณีที่แม่พันธุ์ของเราไม่ค่อยแข็งแรง หรือเป็นแม่พันธุ์แก่ที่เขาไม่มีแรงเบ่งลูกนะคะ แม่พันธุ์แบบนั้นจะอาการต่างจากเพื่อนก็คือ น้ำนมอาจจะไม่ไหล ขาก็ไม่ตึง หางก็ไม่ชี้ นอนเฉย นอนเหมือนหมดลูกแล้ว แต่เราไม่เห็นรกใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่เห็นรกแบบนั้นคือเราต้องฉีดออกซิโตซินนะคะ ฉีดขับช่วยให้รกออกมานะคะ แต่แม่เขาไม่เบ่งหรอก เพราะว่าถ้าเป็นแม่ที่ไม่ค่อยแข็งแรง หรือแม่ป่วยแม่เจ็บขาแบบนี้จะชอบนอนเฉยๆนะคะ แบบนั้นเราต้องฉีดออกซิโตซินขับช่วยล้วงช่วยคลอดนะคะ ล้วงช่วยคลอดเสร็จแล้วแม่สุกรอย่าให้นอนท่าเดียวนานๆนะคะ พยายามปลุกลูกทุก1 หรือ 2 ชั่วโมงให้เขาเกิดการพลิกตัวพลิกซ้ายพลิกขวาปุ๊บ ทีนี้กล้ามเนื้อมันจะเกิดการขยับเขยื้อนแล้วจะเกิดการบีบรัดตัวทำให้ลูกเขาดิ้นแล้วลูกจะขับออกมานะคะบางคนบอกว่าเอาหมูออกลูกอย่าไปกวนนะให้นอนท่าเดียวแบบนั้นไม่ใช่นะคะต้องมีการพลิกตัวหมูตัวไหนสังเกตดูเวลาเขาคลอดลูกถ้าเขามีการพลิกตัวซ้ายขวากลับไปกลับมาเขาจะคลอดลูกสุดเร็วนะคะภายใน3 ชั่วโมงเนี่ยบางตัวเสร็จแล้วบางตัวนี่ครึ่งวัน7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงก็มีนะคะ ดังนั้นต้องพยายามให้เขาพลิกตัวบ่อยๆถ้าแม่พันธุ์ที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะ หรือว่าถ้าเขาลุกขึ้นมาเราก็เปิดน้ำใส่ถังอาหารให้นะคะ เปิดน้ำให้เขากินเพื่อให้กินน้ำเข้าไปแล้วให้ขับลูกออกมาได้ง่ายๆ เพื่อนๆได้ยินเสียงเอื้องหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะหมูเสียงดังมากเลยนะคะ ลุกขึ้นมาโวยวายแล้วเริ่มหิวอาหาร หมูเสียงดัง จะเสียงดังมากกว่าเสียงเอื้องอีกเอื้องก็ไม่ค่อยมีเสียงเจ็บคออยู่นะคะ การดูอาการแม่พันธุ์ว่าคลอดลูกสุดหรือไม่ให้ดูแบบนี้นะคะนี่คือวันแรกนะวันแรกหลังจากที่เขาคลอดเสร็จทีนี้ วันต่อมาดูอีกนะคะอย่าชะล่าใจพอวันที่2หลังจากคลอดลูกไปแล้วให้มาเดินดูอวัยวะเพศของแม่พันธุ์นะคะ แล้วก็ดูลักษณะเต้านมถ้าเต้านมยังมีการตึงๆวันที่2แสดงว่าต้องเหลือตกค้างแน่แหละ1 หรือ 2 ตัวก็ต้องมีนะคะ แล้วทีนี้ที่อวัยวะเพศมีน้ำสีแดงๆสีคล้ำๆยังไหลออกมานะคะ แบบนั้นให้เราฉีด ออกซิโตซินช่วยนะคะ ฉีดออกซิโตซินช่วยก็ได้ทีนี้หรือไม่ก็ฉีดทินูลีนหรือลูทาไลท์ช่วยขับอีกแรงหนึ่งนะคะ แต่ถ้าแม่พันธุ์ไม่กินอาหารเลยถ้าเราสงสัยว่ายังมีเหลือลูกตกค้างหลังจากฉีดออกซิโตซินไปแล้วให้ล้วงช่วยนะคะให้ล้วงตาม เพราะว่าถ้าเราไม่ล้วงแล้วเราปล่อยไว้นานลูกที่ตายอยู่ในท้องเนี่ยเขาจะบวมพอเกิดอาการบวมปุ๊บ สาเหตุที่ตามมาก็คือถ้าแม่ทนไม่ได้แม่ตายนะคะ หรือถ้าแม่ทนได้ เราจะดึงไม่ออกนะคะเราจะดึงไม่ออกมันเพราะลูกจะตัวใหญ่มากนะคะทีนี้หลังจากถ้าเราดึงลูกออกมาแล้วปุ๊บแม่เกิดการอักเสบเพราะว่าลูกตัวใหญ่ หลังจากหย่านมไปแม่พันธุ์ไม่ติดสัดนะคะต้องมีการเลี้ยงมีการฟื้นตัวเสียเวลานะคะ เราต้องดูให้รอบคอบนะคะวันที่2นะ วันที่2ถ้าดูแล้วเหมือนจะมีลูกเหลือให้ฉีดลูทาไลท์นะคะ ฉีดไว้เพื่อที่จะขับลูกนะคะ แล้วทีนี้ในการใช้ลูทาไลท์มีเพื่อนๆถามมาว่าเห็นคุณเอื้องฉีดลูทาไลท์หลังจากที่แม่พันธุ์คลอดลูกเสร็จเนี่ยฉีดเพราะอะไรนะคะฉีดตอนไหนในคลิปนี้เอื้องจะบอกไว้เลย เอื้องจะฉีดลูทาไลท์หลังจากที่แม่พันธุ์คลอดลูกเสร็จไม่ใช่ทันทีนะหลังจากคลอดลูกเสร็จไปแล้วผ่านไป24ชั่วโมงนะคะ ทำไมถึง24ชั่วโมงนะหรอเพราะว่าหลังจากเขาคลอดลูกเสร็จ ฮอร์โมนในร่างกายที่มีการขับลูกออกมาเนี่ยเขายังทำงานอยู่นะคะภายใน 24 ชั่วโมงหลังคลอด ภายใน 24 ชั่วโมงหลังคลอดไม่จำเป็นต้องฉีดลูทาไลท์เพราะว่าในร่างกายของแม่ยังมีการทำงานยังมีการขับของเสียหรือสิ่งตกค้างข้างในยังขับอยู่ภายใน 24 ชั่วโมง คือหลังจาก 24 ชั่วโมงหลังคลอดไปแล้ว แม่พันธุ์จะไม่ทำงานแล้วนะคะในการขับลูกออกมาจากท้องเขาเนี่ยคือเขาไม่ทำงานหลังจากนั้นเราถึงฉีดลูทาไลท์นะคะ2 cc นะคะ ฉีดเพื่อขับสิ่งตกค้างที่เหลือในท้องเขาให้ออกมานะคะ แต่ถ้าตัวไหนเรามั่นใจว่าเขาคลอดสุดเราไม่ฉีดก็ได้แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ฉีดกันไว้ก็ดีนะคะ เพราะว่าถ้ามีการเหลือลูกในท้องถ้าเอาออกไม่ได้แม่พันธุ์ตายนะคะมันจะเกิดความเสียหายนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เอื้องก็จะขอแนะนำเพียงเท่านี้นะคะก็คือเราจะดูได้อย่างไรว่าแม่พันธุ์ของเราคลอดลูกสุดหรือไม่หมดหรือไม่นะคะไม่ได้ดูจากจำนวนตัวลูกนะแล้วก็ไม่ได้ดูจากจำนวนรกนะคะก็ดูตามอะไรบ้างก็เหมือนที่เอื้องพูดไปเมื่อกี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเอื้องก็จะพยายามหาคลิปดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้อีกนะคะสวัสดีค่ะ